เข้าสู่ช่วง Talk in Trend วันนี้เราจะไปพูดถึงกิจกรรมงานมหกรรมวิชาชีพของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตและในขณะเดียวกันก็จะมีการเปิดตัวองค์กรที่น่าสนใจอย่างที่นิยาบอกคุณไปแล้วว่าเป็นเรื่องของการรับรองสมรรถนะบุคคลนะคะที่ประกอบอาชีพในสายผู้ประกอบอาหารนะคะและเครื่องดื่มนั่นก็คืองานเปิดตัวองค์กรรับรองสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพสาขาวิชาชีพการผลิตอาหารและเครื่องดื่มสายงานผู้ประกอบอาหารไทยนั่นเองค่ะชื่อยาวมากแล้วก็งานมหกรรมวิชาชีพนะคะเพราะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะคะมานั่งอยู่ในรายการเลยคุยควบเลย <laughs> ทั้งสองงานนะคะนั่นคือท่านดร.สุนทรพลรงค์นั่นเองนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งแขกรับเชิญในวันนี้คุณกิจจาพงษ์ประภาสรองประธานเครือข่ายผู้ปกครองค่ะทั้งสองท่านนั่งอยู่ในรายการแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับสู่รายการนิยาทอล์คนะคะขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของงานที่ชื่อยาวก่อนนะคะ <laughs> ตัวองค์กรแล้วเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องมหกรรมวิชาชีพเพราะตรงนั้นรู้สึกจะสีสันเยอะหน่อยนะคะที่บอกว่างานเปิดตัวองค์กรรับรองสมรรถนะบุคคลประกอบอาชีพสายงานที่เกี่ยวกับการปรุงอาหารไทย
ครับ ครับ ครับ
คือที่มาจุดเริ่มต้นมายังไงคะผอ.
ที่มาเรียนคุณนิตยาอย่างนี้ว่า <coughs> ในโลกการทำงานยุคปัจจุบันเนี่ย เขาเน้นที่คุณภาพ
ค่ะ
คุณภาพมาจากไหนคุณภาพ สินค้าและการบริการที่มีคุณภาพก็ต้องมาจากคนทำงานที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ฉะนั้นประเทศไทยจึงเกิดสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพขึ้นมา
สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ
ใช่ครับ
มีหน้าที่ยังไงคะสถาบันนี้คือ
มีหน้าที่ในการ ทดสอบ สมรรถนะบุคคลที่ประกอบวิชาชีพทุกสาขาเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ภูเก็ตที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
ได้รับการรับรองให้เป็นองค์กรทดสอบเฉพาะสาขาเดียวก่อนคือผู้ประกอบอาหารไทย
อ๋อ คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นองค์กรที่ถ้าเป็นส่วนกลางก็คือมีทดสอบหลากหลายสาขาอาชีพ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นที่ภูเก็ต มีก็คือ
นำร่องก่อน
นำร่องที่อาชีวะภูเก็ต
ครับ
สายอะไรนะคะ
อาหารไทยผู้ประกอบอาหารไทยอาหารไทยก็ยังแยกเป็นอาหารหวานอาหารคาว
ค่ะ ค่ะ อ๋อจะมีทั้งคาวหวานเลย
ใช่ครับ
ต้องแยกกันด้วย
แยกครับ
ทำไมเขาถึงมาเลือกให้เป็นเราเป็นจุดเนี่ยคะ
เนื่องจากว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเรามีแผนกอาหารและโภชนาการซึ่งมีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรมีความพร้อมในเรื่องของ ห้องปฏิบัติการอาหารนะครับซึ่งเขาดูแล้วว่าตรงนี้เหมาะที่สุด
ค่ะ
นะครับก็เลยเลือกให้เป็น
ค่ะ
องค์กรที่รับรองแล้วก็จะเริ่มเปิดตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ
เริ่มเปิดตัวในวันพรุ่งนี้เลยนะคะก็คือวันที่
ครับ
11
11ครับ
กุมภาพันธ์สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะวันนี้คือถ้าชมอยู่สดๆจะเป็นช่วงบ่ายของวันที่
ครับ
10 กุมภาพันธ์นะคะคือถ้าคุณสังเกตทางด้านโน้นที่มีโลโก้ของ ไอเดียทีวี8นะคะแล้วก็มีคำว่าสดอยู่นั่นแสดงว่ารับชมอยู่สดๆโทรมาสอบถามแสดงข้อคิดเห็นได้หมายเลขโทรศัพท์คือ 0818945477 เพราะเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นเรื่องนี้
ครับ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจริงๆแล้วสำคัญมากสำหรับภูเก็ตบ้านเรา
ใช่ครับ
นะตรงนี้การที่มีองค์กรที่จะมารับรองคุณวุฒิวิชาชีพแบบนี้โดยเฉพาะเอาเริ่มที่สายอาหารก่อนอย่างเงี้ยนะคะสำคัญแค่ไหนคะ
ในภูเก็ตเราจะมีสถานประกอบการที่ต้องใช้ ผลิตภัณฑ์อาหาร
ค่ะ
หรือว่าอาหารสำหรับการจัดเลี้ยงเนี่ยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยต่อวันเนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วก็ผู้ประกอบ วิชาชีพอาหารก็จะอยู่ในสถานประกอบการเหล่านั้นขณะนี้เราได้รับความร่วมมือจากอย่างน้อยๆ2เครือข่ายก็คือ สมาคมพ่อครัวไทยภูเก็ตซึ่งพรุ่งนี้ก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มาทั้งเป็นผู้ที่ ช่วยในการทดสอบแล้วก็ พา เชฟต่างๆที่อยู่ใน สถานประกอบการโรงแรมต่างๆเนี่ยมารับฟัง
ค่ะ
ทิศทางนโยบายต่างๆว่าจะทดสอบอย่างไร
ค่ะ
อีกเครือข่ายหนึ่งก็คือชมรมผู้ประกอบการร้านอาหาร
ค่ะ
ทั้งในเขตเทศบาลนครภูเก็ต
ค่ะ
และทั้งจังหวัดภูเก็ตก็จะมาร่วมโครงการนี้ด้วยครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเขามาผ่านการทดสอบแล้วจะได้อะไรยังไงแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงคะ
ครับ คือจะได้ ถ้าพูดถึงประโยชน์ก็น่าจะมีประโยชน์สัก3ด้านด้านที่1ก็คือได้กับตัวเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าชื่อในการทดสอบนี้ตรงเลยว่าเป็นการทดสอบสมรรถนะบุคคล
ค่ะ
นะครับเขาก็สามารถจะได้รับการรับรองมีประกาศนียบัตรหรือ certificate ที่สามารถไปทำงานต่างประเทศได้เลยนะครับเพราะเป็นสถาบันระดับชาติ
ค่ะ อ๋อคือใช้ อ๋อ
ครับ
คือใช้ในระดับพื้นที่สากลในส่วนอาเซียนได้เลยอย่างเงี้ย
ในอาเซียนได้เลยนะ แล้วก็ประโยชน์ต่อไปก็คือ
ค่ะ
ก็ทำให้คุณภาพอาหารหรือคุณภาพงานที่เขาทำอยู่ปัจจุบันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ในภาพรวมก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวบ้านเราก็ดีขึ้นแน่นอน
เวลาทดสอบเขาทดสอบยังไงคะ
ทดสอบ3เรื่องฮะ
ค่ะ
สัมภาษณ์
มีสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ว่า
ค่ะ
มีองค์ความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำอาหารระดับนี้อย่างไรบ้าง ทำงานมากี่ปี
อืม ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติ
ค่ะมีลงมือปฏิบัติด้วย
ใช่ปฏิบัติแล้วก็สอบข้อเขียนด้วย
มีสอบข้อเขียนด้วย
3เรื่อง
ยากไหมคะ
คงไม่ยากนะสำหรับผู้ประกอบอาชีพนี้ มาเป็นเวลาพอสมควรคงไม่ยาก
ค่ะ
นะครับ
เรากำหนดไหมคะว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาทดสอบต้องเป็นใครยังไง
มีฮะมี ใน วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตที่ได้รับรองให้เป็นองค์กรทดสอบเนี่ย
ค่ะ
ในระยะเริ่มแรกเนี่ย สามารถทดสอบได้3ชั้นหรือ3ระดับก็คือระดับ1ผู้ประกอบการอาหารไทยระดับ1 ระดับ2และระดับ3ระดับ1ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบอาหารที่เป็นเมนูง่ายๆง่ายๆหุงข้าว
ค่ะ หุงข้าวได้
ทอดไข่
<laughs> ได้
ผัด
ค่ะ
ผักอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ
พอชั้น2ก็สูงขึ้น
ค่ะ
คุณสมบัติก็ต้องสเปคไปว่าต้องผ่านงานมากี่ปีเป็นพ่อครัวมากี่ปีอะไรต่อมีอะไรนะครับ
ค่ะ
เมนูอาหารก็สลับซับซ้อนมากขึ้น
ค่ะ
นะแกงก็จะต้องแกงที่
คือ
ซับซ้อนใส่ ส่วนผสมอะไร
แต่ละชั้นจะยากขึ้นเรื่อยๆเวลาสอบคือสอบทีละชั้นเหรอคะหรือว่าเวลา
ใช่ครับใช่ครับ สอบทีละชั้นต้องชั้นหนึ่ง จะไปสอบชั้น2ต้องผ่านชั้น1ก่อน
อ๋อ
ชั้น3ต้องผ่านชั้น1ชั้น2ก่อน และแต่ละชั้นต้องมีระยะเวลา ไม่ใช่สอบวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปสอบชั้น2วันนี้สอบชั้น1พรุ่งนี้สอบชั้น 2 ไม่ได้ต้องทิ้งช่วงเวลาเพื่อจะได้ไปสร้างสมประสบการณ์
ค่ะ ต้องทิ้งช่วงด้วยเหรอคะ สมมุติว่าผ่าน3ชั้นแล้วได้อะไรยังไงคะอืม
แต่ละชั้นจะมี certificate รับรองหมด แล้วชื่อคนเหล่านี้ก็จะไปอยู่ในทำเนียบของฐานข้อมูลของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้วก็สามารถ
อืม ค่ะ
worldwide ได้หมดเหมือนที่เรียนคุณนิตยาเมื่อกี้
ค่ะ
จะไปทำงานต่างชาติก็ได้
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเปิดให้สอบได้ทดสอบได้ตลอดหรือว่าเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยคะเราต้องแบบ
ใช่ครับ ได้ตลอดครับ
คือเข้าไปติดต่อแล้วก็รับเหมือนเวลาเราสอบใบขับขี่เมื่อไหร่ก็
ครับได้ครับ
เมื่อนั้นอย่างนี้เหรอคะ
ครับ ครับ
อืม
ได้อย่างนั้นเลย
ค่ะจริงๆแล้วคุณกิจจาเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมานั่งคุยกับเราในเรื่องของมหกรรมวิชาชีพเป็นหลักแต่ว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราคุยเรื่องนี้เรื่องสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในฐานะของเครือข่ายตัวแทนเครือข่ายผู้ปกครองฟังว่าอาชีวะเขามีแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีใจครับที่ว่า ภูเก็ตเราโดยเฉพาะท่านด็อกเตอร์เนี่ยท่านเอาสิ่งที่ดี
ค่ะ
ที่สุดสำหรับวิชาชีพมา ลงที่ภูเก็ต
ค่ะ
พวกผมนี่ในฐานะของเครือข่าย ผู้ปกครอง ก็เราก็จะ คือเรามาร่วมสนับสนุนให้กับทาง
ทางอาชีวะด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับ
มีคำถามบอกว่าถ้าต้องการไปทดสอบติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรคะผอ.คะ สมมุตินะ
เรียนเชิญไปฟัง แนวทางในการทดสอบพรุ่งนี้ดีไหมครับ
พรุ่งนี้พิธีเปิดจะได้รู้รายละเอียด
แล้ วตอนบ่ายก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่รับการทดสอบได้เลย
พรุ่งนี้ทดสอบได้เลยไหมคะถ้าสมมติว่าเปิดแล้ว
ได้เลยได้เลยแล้วสถาบันคุณวุฒิเขาให้เป็นของขวัญปีใหม่ตามนโยบายรัฐบาลว่าถ้าลงทะเบียนในรอบนี้เนี่ย
ค่ะ
ค่าวัตถุดิบในการประกอบอาหารนี่ฟรี
หมายถึงที่ไปตอนไปทดสอบอย่างนี้เหรอคะ
ครับ แต่ต้องลงทะเบียนรอบนี้นะฮะ
เฉพาะรอบนี้เท่านั้น
รอบนี้ฟรีค่าวัตถุดิบในการประกอบอาหารทุกเมนูฟรี
ค่ะ แสดงว่าถ้าเป็นรอบปกติคุณต้องออกเอง
ต้องออกเองครับ
ใช่ไหมคะ มีแนวทางจะขยายผลไหมคะว่านอกจากเรื่องของการประกอบอาหารไทยอาจจะไปอย่างอื่นได้อีกอย่างเงี้ย
เท่าที่คุยกับผู้บริหารของสถาบันคุณวุฒิท่านบอกว่าท่านสนใจที่จะทำอาชีพสปา
ค่ะ
สนใจที่จะทำอาชีพ การจัดดอกไม้
ค่ะ
เรื่องแฟชั่นอะไรพวกนี้ ซึ่งวิทยาลัยก็มีความพร้อมนะ
โอ้โหนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ
มีความพร้อม
เพราะว่ามีทั้งเรื่องแฟชั่นเรื่องคือมันครบรอบด้านนะคะเรื่องอาหารอย่างภูเก็ตเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวถูกไหมคะแล้วก็จะมีเรื่องของโรงแรมเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมเรื่องการประกอบอาหารหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างจะ
ใช่ครับ ครับ
มาเกี่ยวข้องกับธุรกิจบ้านเราค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยคิดว่าจะได้รับคาดหวังว่าจะได้รับการตอบรับยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เท่าที่ประสานงานกับเครือข่าย2เครือข่ายหลักๆนะครับก็คือสมาคมพ่อครัวไทย กับชมรมผู้ประกอบการอาหารเนี่ย เขาก็เริ่มเข้าใจและให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ค่ะ
แม้กระทั่งเชฟซึ่งมีประสบการณ์ยาวนานเนี่ยเขาบอกว่าเขาสนใจอ่ะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยสมรรถนะเขาเกินไปแล้วแต่เขาอยากได้อ่ะ
ค่ะ
เพื่อมันเป็นใบเบิกทางสักวันหนึ่งเผื่อเขาไปทำงานต่างชาติหรืออะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
คือหมายความว่าต่อให้เป็นระดับมืออาชีพเก่งขนาดไหนยังไงก็ต้องมาเริ่มสอบชั้นหนึ่งก่อนหรือเปล่าคะหรือว่าสามารถลัด
ใช่ต้องเริ่มชั้นหนึ่ง
อ๋อ
เริ่มชั้นหนึ่ง
ยังไงต้องเริ่มชั้นหนึ่งแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆขึ้นชั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ จริงๆมันมีตั้ง7ชั้นเพียงแต่ว่าในระยะเริ่มแรกเนี่ยภูเก็ตเอา3ชั้นก่อน
ค่ะ สามชั้นก่อนแสดงว่าต่อไปเดี๋ยวมีชั้นสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีคำถามบอกว่านอกจากการเปิดสอบแล้วมีอบรมสอนก่อนไหมหรือว่าเปิดสอบอย่างเดียว
อบรมก็ทำได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องอีกระยะหนึ่ง <laughs> อีกระ
แต่ตอนนี้คือพรุ่งนี้ไปดูก่อน
ใช่ครับ
นะคะพรุ่งนี้ไปดูก่อนว่าก่อนจะทดสอบเนี่ยคุณควรจะเตรียมตัวอะไรยังไงเขามีลักษณะของการดำเนินการยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
นะคะในส่วนของเครือข่ายผู้ปกครองจริงๆแล้วอยากเสนอให้มีวิชาชีพไหนที่มีการทดสอบแบบนี้หรือออกใบคุณวุฒิบ้างไหมคะนอกเหนือจากด้านการประกอบอาหารไทย
ก็ อยากให้มี มากกว่านี้อีกนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องครับเราเพิ่งเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
และทางฝ่ายเครือข่ายผู้ปกครองนี้ก็ มีหน้าที่คอยสนับสนุน
คือไม่ว่าทางสถาบันจะทำอะไรเราสนับสนุนเต็มที่หมด
ครับ ครับ
ทั้งคืออย่างในส่วนของเครือข่ายผู้ปกครองกับทางอาชีวะเองนะคะอย่างทีมงานเรามีการคุยกันประสานกันคือช่วยเหลือกันในทุกกิจกรรมเลยเหรอคะหรือว่าดำเนินการยังไงประสานกันยังไง
ก็จะใช้ฐานของ
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ผู้ปกครองเป็นหลักนะครับก็จะช่วยในเรื่องของเติมเต็มในเรื่องของการเรียนการสอนก็ดีเรื่องของกริยามารยาทคุณธรรมจริยธรรมของลูกๆนะครับที่จะช่วยกันทำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีคุณภาพจบไปแล้วมีงานทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือกระแสตอบรับแสดงว่าผู้ปกครองค่อนข้างจะเห็นด้วยกับหลายๆกิจกรรมของเราโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ที่จะมีพิธีเปิดเนี่ย กลุ่มที่จะมาร่วมงานจะเป็นใครยังไงบ้างคะนอกจากผู้ประกอบการอาหารน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาจะมาดูด้วยไหมว่าเขาจะต้องยังไงต่อ
ครับ ครับ ก็มี3กลุ่มหลักเหมือนที่เรียนคุณนิตยาไปแล้วก็คือกลุ่ม
ค่ะ
เชฟที่อยู่ในสังกัดสมาคมพ่อครัวไทยภูเก็ต
ค่ะ
กลุ่มชมรมผู้ประกอบการอาหารของภูเก็ตแล้วก็นักศึกษาชั้นปวส
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทดสอบได้
ค่ะ
นะครับเพราะปวสเนี่ย ถ้าเขาสามารถทดสอบได้เนี่ยเขาก็ จบแล้วไปประกอบอาชีพได้เลยเพราะ
ค่ะ
มีประกาศนียบัตรรับรอง
ค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเรื่องที่เราจะมีการออกใบ คุณวุฒิให้สำหรับผู้ที่ประกอบอาหารไทยนะคะที่บอกมีชั้น1ชั้น2ชั้น3เดี๋ยวต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ในพิธีเปิดช่วงภาคเช้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับภาคเช้า
นะคะไปร่วมกันได้มีคำถามนิดนึงก่อนปิดเบรกนี้นะคะบอกว่าถ้าลงทะเบียนรอบนี้ไม่ทันรอบหน้าล่ะคะจะมีค่าใช้จ่ายไหม
รอบหน้านี่ไม่ฟรีแล้วนะ <laughs> เพราะว่าสถาบันเขาบอกว่าให้ของขวัญ
<laughs> ค่ะ
ปีใหม่กับประชาชนตามนโยบายรัฐบาล
รอบนี้นี่หมายความว่าพรุ่งนี้เท่านั้นหรือว่ายังไงคะพรุ่งนี้เท่านั้น
ใช่ครับพรุ่งนี้เท่านั้น
ช่วงประมาณกี่โมงคะตั้งแต่
จริงๆเนี่ยเขาลงทะเบียนล่วงหน้ามาแล้วนะคนที่จะทดสอบพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่สามารถทดสอบได้หมดสมมุติว่าสมัครมา50ก็อาจจะทดสอบได้สัก10คน20คน
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ รอไว้แต่ว่าถือว่าลงทะเบียนแล้วนี่ฟรี
ค่ะ อ๋อแสดงว่าถ้าพรุ่งนี้หลังงานยังลงได้อยู่ไหมคะ เรา
อันนี้ต้องไปดูหน้างาน
<laughs> ว่าเต็มหรือเปล่า
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันยังมีอีกเรื่องนึงนะคะเรื่องใหญ่มหกรรมวิชาชีพของอาชีวะรออยู่สักครู่เดียวค่ะ